สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมปี 2024 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลโอลิมปิกหญิงกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลา 22 นาฬิกาบราซิลจะพบกับสหรัฐอเมริกา เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์กันบ้างนะครับ ในคืนนี้เวลา 21 นาฬิกาแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีฟีนูดจะพบวิลเลนทเว เวลา 23 นาฬิกา 45 ไนเมเกนจะพบทเวนเต้ เวลาตี 1อันเมเล่จะพบอาซัดอักมาก และเวลาตี 2 PSV เอลเฟนจะพบกับ RKC วันไว้ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีฟูเตโบจะพบนาซิอองนาวเวลาเที่ยงคืนคาซาปิอาจะพบบอวิสตาและเวลาตี 2 ครึ่ง FC ปอร์โตจะพบกิลเวนเซนเต้ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีคาซิมปาซาจะพบคอนยาสปอร์เวลาตี 1:45 อันตันยาสปอร์จะพบกัสเทเป้และเฟเนเบเช่จะพบอาดานาเดมิสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีคาร์ดิฟจะพบซันเดอร์แลนด์ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมิดเดิลสโบรจะพบสวอนซีลีดยูไนเต็ดจะพบพอร์ตสมัธมิลวอลจะพบกับวัตฟอร์ดออฟฟอร์ดยูไนเต็ดจะพบกับนอริชสโต๊กซิตี้จะพบกับโคเวนทรีและเฮาซิตี้จะพบบริสตอลซิตี้ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 18 นาฬิกาหนองบัวพิชญา FC จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีสุโขทัย FC จะพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ด และเวลา 19 นาฬิการะยอง FC จะพบกับการท่าเรือ FC ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูบอลไทยนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 18 นาฬิกาแพร่ยูไนเต็ดจะพบเชียงใหม่ยูไนเต็ด เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีศรีสะเกษยูไนเต็ดจะพบกับพัทยายูไนเต็ด เวลา 19 นาฬิกาเกษตรศาสตร์ FC จะพบนครศรียูไนเต็ด และมหาสารคาม FC จะพบสมุทรปราการซิตี้ โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 12 นาฬิกาคอนซาโดเลซัปโปโรจะพบกับอวิสปาฟุกุโอกะ โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 17 นาฬิกาอุนซันฮุนได FC จะพบไทกู FC เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเชชูยูไนเต็ดจะพบอินชอนยูไนเต็ด และสุวรรณ FC จะพบแทจอนซิตี้เซนนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 18 นาฬิกาฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟจะพบคาร์ลสรูเอลเวสแบกจะพบ FC โคโรน เนิร์นแบกจะพบชาเก้04 และเวลาตี 1 ครึ่งฮัมบูร์กจะพบแฮร์ธ่าเบอร์ลิน และโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในคืนนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกาโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบสตาร์บุกเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีอิปสวิชทาวน์จะพบกับนิสเวลา 19 นาฬิกาแลนจะพบแวร์เดอร์เบรเมนเวลา 20 นาฬิกาเซาท์แฮมป์ตันจะพบเกตาเฟ่เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะพบเรอัลเบติสไฮเดนไฮม์จะพบเอสปันยอนไฟบวกจะพบกับฟิออเรนติน่าไมซ์05จะพบกับมงโปลิเย่สตุตการ์ดจะพบแอตเลติกบิลเบาเวลา 21 นาฬิกาไบรตันจะพบบียาริว ลองจะพบเลสเตอร์ซิตี้แรงจะพบโอแซ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบเซลตาบิโกวูแฮมตันจะพบลาโยเบียกโนโฮลสไตน์คินจะพบแซงเอเตียนเวลา 22 นาฬิกาเอาบวกจะพบกับโอลิมปิกมาร์เซยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะพบแอสตันวิลล่าฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับฟูแล่มนิวคาสเซิลจะพบกับแบรดเวลา 23 นาฬิกาเอเวอร์ตันจะพบกับโรม่าอาร์บีไลซิกจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงตูรูสจะพบเรอัลบายาโดลิดเวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีบอร์นมัธจะพบคิโรนาท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกเวลาเที่ยงคืนโอซาซูน่าจะพบกับอาราเบสเวลาตี 1:30เรอัลมายอร์กาจะพบกับโบโลญญาเวลาตี 2คาดิสจะพบกับลาซิโอและบาเลนเซียจะพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ